นะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับ
ครับน้าจูน ในฐานะที่ไม่มีลูกและมีหลานสองนะฮะไม่สนใจอย่างนี้บ้างเหรอฮะ
คือ คือว่าฟังพี่บูแต่ละอย่างแล้วหมดกำลังใจตอนแรกจะกู้บ้านก็ผู้หญิงนะคะก็บอกว่ากู้
ทำไมอ่ะ
rate ยากเขาคิดเหมือนเหมือนกันว่าอยากทำอพาร์ตเมนต์พี่สาวบอกแกไปทำ cash flow มาสินะคะก็บอกว่า
อืม
cash flow ค่าเช่าเดือนละ สามพัน มีสามสิบ
ครับ
ห้อง เก้าหมื่น พอฟังพี่บูค่าผ่อนอีกเท่านี้นะคะก็ดับฝันอพาร์ตเมนต์เหมือนกันนะกำลังคิดอยู่ว่า
พี่บูดับฝันหมดเลย
ดับฝันหมดเลยค่ะสงสัยนะคะต้องไปลงทุนทางเลือกอื่นแทนนะคะ
ครับ ครับแล้วน้าจูนมีคำแนะนำยังไงครับเพราะว่าเมื่อครู่เนี่ยก็ปูให้เห็นแล้วว่าเอ๊ะทำไมเราจำเป็นต้องวางแผนเกษียณ
ค่ะ
อย่างเกษมสำราญหรือว่าในการจะวางแผนสำหรับการเรียนต่อสำหรับลูกๆซึ่งจะมีค่าเช่าเพิ่มสูงขึ้นเอาเรื่องแรกก่อนครับ
ต้องบอกค่ะบอกว่าทำตามฝันนะคะอันแรกสุดก็อยากให้ทุกคนต้องเราต้องมีความฝันนะคะจะวางแผนเกษียณนะคะมีปัจจัยที่ต้องคิด
ครับ ครับ
สี่ห้า ตัวนะคะก็ขอไปแบบไวๆอันที่หนึ่งตอนนี้เราอายุเท่าไหร่นะคะอันที่สองเราตั้งใจเกษียณตอนเราอายุเท่าไหร่นะคะอันที่สามคือเราจะใช้ชีวิตหลังเกษียณกี่ปีนะคะอันนี้เราถามแบบสุภาพเราจะไม่ถามว่าคิดว่าจะตายเมื่อไหร่
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วก็อันที่สี่ค่ะก็คือบอกว่าแล้วท่านฝันท่านจะใช้เดือนละเท่าไหร่
อืม
นะคะเพราะฉะนั้น
ต้องต้องบวกเงินเฟ้อด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าคิดเป็นตัวเลขกลมๆอย่างสมมติตอนนี้อายุสี่สิบนะคะกะว่าจะใช้สัก
ครับ
สามหมื่น บางคนก็บอกบอกว่าตายตอนอายุแปดสิบอ่ะ
อืม
สามหมื่น ปีหนึ่งคือ สามแสนหกหมื่นนะคะยี่สิบปีมันน่าจะแค่เจ็ดล้านสองนะคะแต่ดิฉันคำนวณมาให้ว่าถ้ามีเงินเฟ้อนะคะเมืองไทยปีนี้อาจจะเห็นติดลบอะไรก็แล้วแต่แต่ถัวเฉลี่ยเงินเฟ้อประมาณสาม
ครับ ครับ อืม ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะคิดให้
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะพบว่ามันไม่ใช่เจ็ดล้านสองค่ะมันคือสิบสามล้านนะคะในวันที่ท่านเกษียณนะคะที่อยากจะใช้เดือนละ
อืม ครับ อู้
สามหมื่น
ถ้าเกิดลืมคิดเงินเฟ้อนี่ยุ่งเลยนะฮะเจ็ดล้านเป็นสิบสามล้านนี่คนละเรื่องเลยนะฮะ
ค่ะ ก็ยุ่ง สิบสามล้านนะคะถามบอกว่าถ้าไม่เคยเก็บไม่เคยออมอะไรเลยคือต้องมาดูว่าเรามีเก็บออมหรือเปล่าท่านไหนมี
ครับ ครับ
provident fund นั่นจะเป็นตัวหนึ่งที่องค์ประกอบในสิบสามล้านกบขประกันสังคมประกันสังคมเนี่ยถ้าเราทำงานสิบห้าปีเบ็ดเสร็จอาจจะได้ประมาณสัก
อืม
สี่ห้าพัน
ครับ
นะคะต่อเดือนนะคะก็ช่วยช่วยเซฟไปได้หน่อยนึงนะ
ขอเสริมนิดนึงนะครับ ถ้าตะกี้สร้างอพาร์ตเมนต์ได้เก้าหมื่นก็ช่วยได้อีกตัวนึง
ค่ะ ช่วยได้ ค่ะช่วยได้ค่ะถ้าตอนนั้นผ่อนหมดแล้ว
พี่บูไม่ยอม
นะถ้าถ้าตอนนั้นผ่อนสิบล้านของพี่บู๊หมดแล้วนะคะก็ได้
พี่บูไม่ยอม
เก้าหมื่น ก็ดีนะคะต่อเดือนก็ไม่ต้องวัดนี่ถ้าอย่างนี้ค่ะคืออย่างที่พี่บู๊บอกดีเลยก็คือเอามาเช็คเสร็จบางคนบอกว่าถ้าอยากได้อยากใช้
ครับ
สามหมื่นคิดเงินเฟ้อเสร็จมันอาจจะ
อืม
ห้าหกหมื่น
ครับ
ได้เก้าหมื่น มาโอเคอย่างนั้นสบายละนะคะเราเห็นช่องทางว่าเรามีรายได้เข้ามาแต่บางคนบอกบอกว่าไม่มีรายได้อื่นเลยงั้นแสดงว่าต้องเก็บให้ได้มี
อืม
สามหมื่น สามหมื่น ตลอดนะคะถ้าสมมุติว่าไม่เคยเก็บตังค์เลยแล้วจะเริ่มเก็บนะคะตอนอายุสี่สิบ
ครับ อืมอืม ครับ
ฝากแบงก์อย่างเดียวฝากประจำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้องเก็บ เดือนละเท่าไหร่ทราบไหมคะ
เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้า
โอ้โห
นะคะ
สี่หมื่นเก้าเหรอฮะ
ถ้าห้าเปอร์เซ็นต์ คือเมื่อกี้ฟังอาจารย์สันติ ถ้าใครจดเคล็ดลับไว้ไปซื้อหุ้นกู้นะคะ
ครับ
นะคะ พันธบัตรต่างๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณ สามหมื่นสองพัน ถ้าท่านรับความเสี่ยงได้นะคะ นั่นคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านเก็บ สามหมื่นสองพัน ถ้าท่านรับความเสี่ยงลงทุนในพวกของตัวหุ้นนะคะ หรือว่าทองคำหาผลตอบแทนได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยจะเก็บประมาณปีเดือนละ
อือหือ
หนึ่งหมื่นแปดพันนะคะ
ครับ
อันนี้ฝันเป็นจริงได้นะคะแต่ถามบอกว่าตอนนี้เราเราคิดเงินเฟ้ออาจจะลำบากก็แนะนำว่าเข้าไปลองที่เว็บไซต์เราได้นะคะ
อืม
มีตัวช่วยนะคะ
ครับ
คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ขีด วี แพลน ดอท คอม นะคะจะช่วยคำนวณให้เบื้องต้นว่าฝันเราเป็นยังไงนะคะ
ครับ อืม
แล้วท่านแต่ถ้าบอกบอกว่า เอ๊ะ แล้ว พี วี ดี เราจะเป็นเงินเท่าไหร่ ก็แนะนำว่าไปใช้บริการได้เลยนะคะ
ครับ
คือบริการฟรีนะคะ มีกว่าร้อยสาขาในกรุงเทพนะคะก็โทรเข้าไปที่เบอร์
ครับ
K Contact Center กด ศูนย์เก้านะคะ
อืม ครับ
ทีนี้พอมาอีกอันหนึ่งอ่ะ ถ้าสมมุติว่าจะส่งลูกเรียนนะคะ
ครับ
ถามว่าแล้วจะต้องคำนึงอะไร หนึ่งก็คือว่าลูกเราอายุเท่าไหร่นะคะอยู่ชั้นไหน
ครับ ครับ ครับ
อันที่สองเป้าที่เราจะเก็บตังไปไว้เนี่ย ก็คือเราจะส่งถึงเลเวลไหนนะคะ
ครับ
หรือว่าบอกว่าจะเก็บเงินส่งลูกไปเรียนเมืองนอกนะคะคือปริญญาโทนะคะ
ครับ
อันที่สามคือว่าแล้วจะโทรที่ไหน โทรในประเทศนะคะ
ครับ
โทรในประเทศ โทรอินเตอร์หรือเปล่านะคะ
ค่าใช้จ่ายต่างกัน
อ่าหรือว่าจะโทรที่ส่งไปต่างประเทศนะคะประเทศต่างๆนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วท่านต้องหาข้อมูลค่ะว่าในการไปส่งต่างประเทศนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ดิฉันก็ขอแนะนำเว็บไซต์พี่บูนะคะนะคะ ก็คือ เค beautiful life dot com นะคะ ถ้าเกิดใครคิดจำไม่ได้ก็คิดถึงหน้าดิฉันนะคะ
อืม
คือ เค beautiful life
<laughs>
dot com ปรากฏ
จำแม่นแน่เลยครับนะจูน
ปรากฏว่าจำจดผิดเป็น ugly แทนนะคะก็ต้องบอกว่า
<laughs>
K w w w k beautiful life dot com นะคะ
ครับ
พี่บูเขารวบรวมมาให้ว่าจะนิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา อังกฤษนะคะค่าเรียนภาษาอังกฤษ
อืม ครับ
ค่าอยู่บ้านโฮมสเตย์นะคะค่าใช้จ่ายต่อปีประมาณเท่าไหร่นะคะ
อืม ครับ
ทีนี้พอได้ตัวเลขนั้นมาต้องคำนวณว่าถ้าสมมุติลูกเราตอนนี้อยู่ป หก นะจะส่งปริญญาโทนะคะใช้เมืองนอกเนี่ยสามล้านนะคะต้องเก็บเงินเท่าไหร่ก็ทยอยเก็บค่ะนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ดิฉันแนะนำว่าถ้าสมมติส่งลูกเรียนนะคะ
ครับ
ในเรื่องของประกันสำคัญก็ดีนะคะเก็บในรูปของประกัน
ครับ
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันยังไงลูกเราได้เงินก้อนนะคะได้ไปเรียนสมความตั้งใจของเราค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ ก็แนะนำว่าวันนี้อาจจะไม่ได้ sample ตัวเลขให้ดูเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ขีด วี แพลน ดอท คอม ท่านไปคำนวณได้เลยค่ะว่าลูกเรียนต้องเก็บตังค์เท่าไหร่แผนเกษียณเราเป็นเท่าไหร่แล้วสงสัยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้โดยที่เราฟรีไม่คิดค่าบริการนะคะ
ครับ
หรือยังไม่มีเวลานะคะในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ขีด วี แพลน ดอท คอม เรามีช่องว่าถามผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ครับ
ท่านเขียนเมลถามไปนะคะ ทางเราจะเขียนเมลตอบให้ค่ะ
ครับ ครับคุณเก๋ครับงั้นผมถามเพิ่มเติมเลยนะครับแล้วทำประกันชีวิตยังไงให้คุ้มฮะ
ถามว่าชีวิตพวกคุณเนี่ยทำประกันยังไงก็ไม่คุ้มหรอกค่ะ
ครับ
จะพูดคำนี้เลย แต่ถ้าถามว่าคุณจะทำยังไงให้คุ้มมองที่เราก่อนว่าเราทำประกันเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
อืม
คนโสดก็จะบอกว่าทำประกันเพื่อดูแลตัวเองนะคะงั้นจะบอกว่างั้นก็คุณก็ดูว่าถ้าคุณสุขภาพดีตอนนี้คุณรีบทำซะเพราะถึงเวลาที่คุณต้องใช้มันคุ้มแน่นอน นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัว คุณก็มองว่าคุณต้องทำประกันให้กับครอบครัวคนที่คุณรักแค่ไหน
อืม
อย่างน้อยเวลาคุณเขาเสียคุณไป
ครับ
ค่าทำศพค่าจัดงานแล้วเขาต้องอยู่ต่อเนี่ยมันมีหรือเปล่า
อืม
นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำธุรกิจ
ครับ
นะคะอย่างที่นี้เจ้าสัวทั้งนั้นทำธุรกิจแล้วก็จะบอกว่า
ครับ
ถ้าเกิดธุรกิจของคุณขาดคนฝีมือดีของคุณไป มันเดือดร้อนไหม ถ้าคุณคิดว่ามันเดือดร้อน คุณก็ประกันธุรกิจของคุณซะ
อืม
นะคะ มันบอกว่าความคุ้มของประกันเนี่ย ถ้าถามดิฉันจริงๆดิฉันอยู่ประกันมา
ครับ
ไม่มีใครซื้อประกันแล้วคุ้มหรอกค่ะ ดอกเบี้ยลงนะคะ เขาบอกซื้อประกันคุ้ม ดอกเบี้ยมันลงไม่นานหรอกค่ะสามปีใช่ไหมพี่บุ๊คมันก็ขึ้นอีก มันก็แซงประกัน อย่าไปหวังกับกำไรกับประกัน แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณแบ่งเบา
ครับ
portfolio ความเสี่ยงของคุณ โดยเอาประกันมาเป็นตัวถ่วงช่วยไว้ อย่างน้อย คุณมีสิ่งหนึ่งที่มันเกิดจากการไม่คาดฝันนะคะ แล้วคุณก็มีตัวประกันมารับความเสี่ยงของคุณ นั่นแหละคือคุ้มที่สุด
ครับ
คุ้มในด้านของเราเราเราบริหารเงินที่เราควรจะจ่ายได้ดีที่สุด
อืม
นั่นเรียกว่าคุ้มค่ะ
ครับ
ก็สั้นๆนะคะ เวลาซื้อประกันทุกคนจะบอกเสมอว่าโอ้ฉบับเดียวพอแล้วมีเยอะแล้ว ฉบับเดียวของคุณเนี่ยมันมีประกันหลายประเภท
ครับ
เลือกประกันแล้วมีหลาย ๆ แบบรวมกันนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันคุ้ม ดิฉันบอกเลยว่าดิฉันมีทั้ง saving คือ saving ก็คือเก็บเงิน
อืม
short term ตัว endowment ฝาก หก ปีได้ได้คืน สิบสี่ ปีตัวนั้นคือตัวที่กลับเข้ามา return ไม่ได้สูงหรอกค่ะ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็เป็นเงินที่ดิฉันเก็บออมตลอด ดิฉันมีลูก ดิฉันก็มองว่าดิฉันทำเรื่องของประกันอุบัติเหตุนะคะทำสั้นๆ ดิฉันมองว่าลูกดิฉันตอนนี้สิบขวบ อย่างน้อยเนี่ยเขาจะจบปริญญาตรีสิบห้า ปี ดิฉันต้องมีความคุ้มครอง สิบห้า ปีไว้ ดิฉันกู้บ้าน
อืม ครับ
ดิฉันไม่เรียนเลยค่ะ เบี้ยประกันผู้หญิงผู้ชายฉันไม่สนนะคะ ดิฉันมองว่าถ้าวันนี้ดิฉันเป็นอะไรไป ลูกดิฉันยังมีบ้านอยู่จนจบ จนดิฉันจนเขาโตอะค่ะ ไม่ต้องไปต้องมีภาระคือคุณรับได้ไหมที่ เมื่อคุณเป็นอะไรไปแล้ว ถึงแม้คุณจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตามเนี่ย ลูกคุณต้องย้ายออกจากบ้านภรรยาภรรยาคุณสามีคุณต้องย้ายออกจากบ้าน ถูกไหมคะ นั่นคือสิ่งที่บอกว่าคุ้มไหม ถ้าดิฉันเสียชีวิตไปฉันก็มองว่าเอ๊ะถ้าเกิดดิฉันเดินปีละล้าน สิบยี่สิบปียังไงก็ไม่คุ้มหรอกค่ะกับเรื่องการที่ดิฉันทำ แต่อย่างน้อยความเสี่ยงตรงนั้น มีคนบางคนที่เข้ามาแบ่งเบาภาระคุณไป
ครับ
แล้วคุณจะไม่เสียหรือจะไม่เสียความรู้สึกนั้นไป ดีกว่าเราไม่ไม่มีการวางแผนใดๆเลยนะคะ
ครับนะครับสั้นๆได้ใจความแล้วก็จี้จนไปถึงจุดที่หลายคนบอกว่าเริ่มตระหนักกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับ เอ่อเพื่อแสดงออกถึงความเป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วก็แฟนตัวจริงนะครับผมขอสิบท่านสิบท่านที่สามารถจำหมายเลขโทรศัพท์เบอร์กลางของแบงก์กสิกรครับเชิญครับสิบท่านครับเชิญด้านหน้าเลยครับค่อยๆเดินนะครับลุกกันเลยครับสิบท่านนะครับหนึ่งครับเชิญครับพี่หนึ่งแล้วครับสองนะครับสามครับ สามครับสี่ครับห้าครับหก เจ็ด แปด
Something tonight tells me that I.